สนับสนุนโดยเฟสติลอนคอมบิธาตุอาหารเสริมที่จำเป็นสำหรับพืช ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากบริษัทสหายเกษตรเคมีภัณฑ์จำกัด สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้พบกับผมทิดบ้วนบางประมาอดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์เหมือนเช่นเคยครับ ช่วงทิดบ้วนบอกกล่าว เรื่องที่จะบอกกล่าวกับท่านผู้ชมในวันนี้ ก็คือ เรื่องของต้นไม้อวบน้ำ หรือต้นไม้ที่ต้องการน้ำน้อย ตัวอย่างกรณีอะไรครับ ตัวอย่างกรณีอย่างแคคตัส นะโปยเซียน หรือจะเป็นลีลาวดี หรือว่าจะเป็นอันต้นไม้ใหญ่แล้วนะ หรือจะเป็นอย่างพวกชวนชมอย่างนี้เป็นต้น ท่านผู้ชมครับ แต่ว่าวันนี้จะเน้นไปที่ต้นไม้อวบน้ำที่อยู่ในกระถางเล็กๆ ความจริงเป็นไม้ทำเงินนะครับ ท่านผู้ชมครับ หลายคนยังเข้าใจผิด โดยการที่ไปทำหลังคา นะท่านอาจจะใช้ท่อ PVC ท่อไอซ์ลอนเนี่ยนะท่อน้ำเนี่ยเอามาโค้ง แล้วก็ใช้ตาข่ายพรางแสงเนี่ยมาพราง อันนี้ความจริงไม่ดีครับ ที่ดีที่ถูกต้องนั้นหลังคาที่ท่านจะทำให้เนี่ยนะ ควรจะทำหลังคาพลาสติก เดี๋ยวนี้พลาสติกใสสีขาวมีขายเป็นม้วนๆครับท่านผู้ชมครับ และเวลาทำหลังคาเนี่ยนะ ไม่จำเป็นต้องทำสูงนะ เพราะถ้าไปทำสูงเนี่ย เวลาฝนฟ้าตกเนี่ยมันก็สาดได้ มันก็จะทำให้แฉะเกินไป เพราะแฉะเกินไปมันก็จะทำให้พืชเหล่านี้เน่าตาย เวลาเราทำหลังคาเนี่ยเราสูงขึ้นมาสักนิดหน่อยก็พอ แล้วก็ให้มีชายคาเนี่ยยื่นออกมาหน่อย กันฟ้ากันฝนได้ แต่ว่าอย่าต่ำจนถึงขนาดที่เราให้น้ำ ไม่สะดวก ถ้าน้ำเยอะเกินไปจะทำให้ต้นเนี่ยเน่าตายได้ครับท่านผู้ชมที่เคารพครับอ้าวลองปลูกกันดูนะ บางครั้งโต๊ะเล็กๆ พื้นที่นิดเดียวเนี่ย ต่อหน่วยราคา 35 50 100มันก็ทำเงินได้พอสมควรเลยทีเดียว ดินก็ใช้นิดเดียว กระถางก็เล็กนิดเดียว ยกก็ง่าย ขนก็ง่าย ถ้าทำจนกระทั่งติดตลาดแล้ว เงินมันจะทยอยมาทุกวันเลยครับท่านผู้ชมครับ ปฏิบัติให้ถูกกันแล้วกัน สนับสนุนโดยปุ๋ยตราพิรามิดมีหลายสูตรให้เลือกใช้ตามความต้องการของพืชธาตุอาหารพืชคุณภาพปุ๋ยตราพิรามิดของบริษัทสหายเกษตรเคมีภัณฑ์จำกัด